สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาผัดเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กใส่หมู แล้วก็หมูยอ เส้นเล็กใส่หมูแล้วก็ใส่ผักมีคะน้านะคะ แล้วก็คื่นช่าย พริกแดงกระเทียมค่ะ ลงมือกันเลย สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คุณที่อยู่ทางใกล้ทางไกล ผัดเส้นเล็กใส่หมู ใช้ไฟกลางค่ะ ใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปค่ะ 2-3 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มไม่ต้องร้อนมากนะคะ กระเทียมลงไป ไฟไม่ต้องร้อนมากก็ได้ค่ะ กระเทียมพริกลงไป ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอม กระเทียมมีกลิ่นหอมหมูลงไป หมูลงไป หมูยอ ลงไปเลยค่ะ อันนี้ง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ ผัดหมูให้สุกค่ะ หมูนี่เราหมักแล้วนะคะ ต้องเป็นหมูหมักนะคะ หมักใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ไข่ค่ะ ใส่ไข่หนึ่งใบ ไข่เซ็ตตัวนะคะ ผัดเส้นเล็ก ใช้เส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กลง เราสีสันจากนำ้มันพริกเผานะคะ นำ้มันพริกเผา ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสผัดนะคะ นำ้ปลานิดนึง ให้มีกลิ่นหอม นำ้ตาล 1 ช้อนโต๊ะ นำ้มันหอยนะคะ นิดนึง 1 ช้อน ประมาณ 1 ช้อนชา ผัดค่ะ เส้นเล็กเนี่ยเราแช่น้ำประมาณ 5 นาทีนะคะ แช่น้ำก่อน ถ้าใครกินหวานก็เพิ่มนำ้ตาลได้นะคะ ทีนี้เราก็เอาผักลง อันนี้คะน้าค่ะ คะน้า แล้วก็คื่นช่ายนะคะ พริกไทยหน่อยนึง ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะ กินกับข้าวก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คงจะไม่ยากเกินไปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ